ก็ยังต้องค้นต้องหากันต่อไป
เอาละฮะ วันนี้เป็นวันคลอดของไอ้เหมียว แต่มันยังคลอดบนที่นอนอีก
ยังรอใครคนนั้นแม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ผ้าเปื้อนหมด
ยังเก็บความรักรอให้เธอผ่านมา
ดูลูกหน่อย สี่ตัว ไม่รู้ว่าสี่ตัวหรือเปล่า ขึ้นมาบนบ้านก็เจอเลย
ยังคงรอคอยความรักที่ผ่านเข้า
วันนี้วันเกิดนะเนี่ย
ยังคงคอยตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหายยังรอใครคนนั้นแม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังเก็บความรักรอให้เธอผ่านมา ยังต้องค้นต้องหา
เดี๋ยวมาแก่บ้าแน่เลย คลอดที่ไหนไม่คลอดในเหมียวมาคลอดบนที่นอน
ผ่านเข้ามา ยังคงคอยตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหายยังรอ